จบเกมซาร่า ไมค์ส่งทนายถอนฟ้องเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมเวลา 13 นาฬิกานะครับที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับ ทนายของไมค์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของคดีซึ่งเป็นผู้รับมอบอำนาจจากไมค์ พิรัชต์เดินทางมายื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอถอนสิทธิ์เรื่องการรับรองบุตรและสิทธิ์ในการปกครองร่วมกับอดีตภรรยาซาร่า คาซิงกินี ทนายได้กล่าวว่าสำหรับไมค์ พิรัชต์ได้ตัดสินใจขอถอนสิทธิ์ดังกล่าวเนื่องจากอยากให้เรื่องทั้งหมดจบลงโดยเร็วเพราะไม่อยากให้เกิดผลกระทบต่อจิตใจของน้องแม็กซ์เวลล์ ทนายได้กล่าวอีกว่าส่วนกรณีเรื่องผลประโยชน์ที่จะได้รับกับตัวเด็กนั้นต้องขอชี้แจงตามกระบวนการตามขั้นตอนของกฎหมายทางไมค์ พิรัชต์ไม่ใช่บิดาโดยชอบด้วยกฎหมายแต่ด้วยความผูกพันระหว่างลูกกับพ่อที่มีอยู่แล้วโดยสายเลือด ส่วนเรื่องค่าเลี้ยงดูเป็นรายเดือนนั้นขึ้นอยู่กับที่ไมค์ พิรัชต์จะตัดสินใจและไม่มีหน้าที่จะต้องโอนให้กับอดีตภรรยาแต่รายละเอียดเบื้องต้นที่ทราบจาก IG ของเจ้าตัวนั้นระบุว่าโอนเข้าบัญชีให้บุตรชายโดยตรงและจะถอนได้เมื่อตอนบรรลุนิติภาวะแต่หากฝ่ายหญิงมีการฟ้องร้องให้ส่งเสียเลี้ยงดูตามเดิมก็เป็นสิทธิ์ของเขาเช่นกันทนายกล่าวไว้ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน